สวัสดีครับ FC ของมหายศพาเที่ยวครับ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงนี่คือสถานที่พักที่ท่องเที่ยว มองโขง มองโขงครับ ถ้ามองก็เห็นอีหลีแหละครับพี่นะครับ เห็นอีหลีครับ นี่คือแม่น้ำโขงครับพี่น้อง นี่คือแม่น้ำโขง แม่น้ำสองสี การไหลมาบรรจบกันสองลำน้ำ คือแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงแหละครับพี่น้อง วันนี้มาพักอยู่ที่มองโขง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่คือที่พักครับ ที่พักเป็นบ้านสองชั้นนะครับ เป็นคือแบบแหลมนะครับ เป็นเหมือนกับโดมนะครับ เป็นซุ้มใหญ่ว่าซั่นนะครับ นี่คือสถานที่ ไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวครับ มื้อนี้ขอรีวิวสถานที่พักนะครับ สถานที่พักที่พาครอบครัวนะครับ มาพักที่มองโขง อำเภอโขงเจียมครับ โอ้ย นะครับนี่ นี่คือที่พัก คืนนี้นอนอยู่นี้นะครับ ถูกจัดถูกตกแต่งนะครับ แล้วก็แดดร่มลมตกนะครับ ที่นั่งทาน นี่ บรรยากาศเย็นสบายครับ แล้วก็ไปดูข้างในกันครับ ไปดูข้างในกันครับ อ้าว เข้ามาแล้ว แอนแอน เข้ามาข้างในครับ นี่คือที่นอนนะครับ นี่คือที่นอนครับพี่น้อง นี่คือที่นอน นี่ครับ รูปแบบ ไปดูขึ้นบันไดขึ้นไปนะครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวครับ นี่คือห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ เป็นห้องน้ำก็ถูกจัดตกแต่งได้ลงตัว แล้วก็ที่ตากผ้าด้วยนะครับ ภายในบ้านก็จะมีปลั๊กสามตาที่เสียบครับนี่นะครับ โอ้ย ครับ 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 อ้าว อันนี้โต๊ะทำงาน โต๊ะนั่งเล่นนะครับ สิ่งที่ทางร้านเขาให้มีอะไรบ้างครับ เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อน อยากกินมาม่าปลากระป๋องนะครับ น้ำชากาแฟนะครับ มีแก้วไว้รองรับนี่ครับ แล้วก็มีตู้เย็นให้ครับ นี่ตีแต่ว่าบ่มีทีวีเบิ่งครับพี่น้อง เปิดมาเป็นอะไรนะครับ เปิดมา มีเบิดทุกอย่างครับพี่น้องนี่ มีเบิดนะครับ นี่ โอ้ย คัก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 ครับ นี่คือชั้นแรก ไปเบิ่งชั้นที่สองนำกันครับ ขึ้นไปดูชั้นที่สองนะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย ชั้นที่สองครับนี่ อาจจะฮ้อนแน่ครับ ช่วงบ่ายๆ กำลังเปิดแอร์ กำลังเปิดแอร์ครับ นี่ชั้นที่สองจะเป็นแบบนี้ครับนี่ นะครับ มีปลั๊ก มีปลั๊กให้ มีปลั๊กให้ มีที่นอนเป็นเตียงนะครับ นอนได้สองคนนะครับ มีไฟให้นะครับ เผื่อจะอ่านหนังสือ จะดูทีวี ฟังเพลงนะครับ นะครับ นี่คือภายในนะครับ ภายใน ถูกจัดตกแต่ง อันนี้คือข้างนอกครับ นี่คือระเบียงข้างนอกครับ เอา มหายศพาเที่ยว พาพี่น้องมาเบิ่งที่พักที่เซาแล้วครับพี่ผม โอ้ สวยงามตระการตานะครับ ราคาย่อมเยาครับ ราคาย่อมเยา อันนี้คือผ้าอาบน้ำ โอ้ย คักๆ นะครับ มองอีกอย่างหนึ่งเป็นรูปหัวใจ มองอีกหนึ่งก็คือเป็ดหันหน้าเข้าหากันล่ะครับพี่น้อง นี่ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ในช่องมหายศพาเที่ยวด้วยนะครับ นะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ มื้อนี้มารีวิวที่พักนะครับ ที่พักตากอากาศที่มองโขง นี่คือร้านมองโขงเหรอครับพี่น้อง ร้านมองโขงนะครับ อยากมองโขงหรือมองมูลก็ได้เลยครับนี่ อยากมองมูล อยากมองแม่น้ำโขงก็มองได้ตามอำเภอใจครับ ครับ ครับ สวยงามตระการตาครับ สวยงาม สวยงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ